สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องกราฟนะครับ ก็วันนี้วันที่ 9 มีนานะครับ ปี 2022 SET Index วันนี้เนี่ยบวกขึ้นมา 24 จุดเลยนะครับ ปิดที่ระดับ 1643 จุดนะครับ ก็วันนี้เนี่ย SET Index ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเช้ามีแบบแผ่วๆให้เห็นบ้างนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ สามารถขึ้นมาเทรดในแดนบวกแล้วก็ปิดบวกนะครับ คือปิด high ของวันเลยทีเดียวนะครับ คืออย่างนี้เนี่ย ถ้าว่าไปตาม เอารายวันก่อนนะครับ คือแท่งเนี่ย นะครับ ปิด high ของวันเนี่ยเป็นสัญญาณบวก นะครับ คือสัญญาณบวก คือสะท้อนให้เห็นถึงแรงซื้อที่แบบหนาแน่นดันปิดบวกได้ แล้วก็ pattern แท่งเทียนนะครับ เมื่อวานนี้เป็น hammer นะครับ ถ้ามันรวม 3 แท่งนะครับ 3 แท่งตรงนี้เข้าด้วยกันเนี่ย นะครับ จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็น Morning Star นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณบวกในทางเทคนิคเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดู indicator มีตัว Stochastic กำลังเส้นเปอร์เซ็นต์ K กำลังตัดเส้นเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นนะครับ คือก็ เริ่มเห็นสัญญาณบวกกลับขึ้นมาแล้วนะครับในทางเทคนิค แล้วก็ MACD เนี่ยยกขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมยกขึ้นหน่อยๆแล้วนะครับ คือลบอยู่ก็จริงแต่ว่าลดช่วงลบลงมา RSI หักขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ก็ มองว่ามีโอกาส rebound นะครับ คือมีโอกาสเข้าสู่รอบ rebound แล้วล่ะพรุ่งนี้นะครับ คือวันนี้ก็ rebound ขึ้นมา พรุ่งนี้ก็อาจจะไปต่อ แล้วการไปต่อของตัว SET Index เนี่ยก็ น่าจะไปต่อแบบ มีระยะทางนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันลงมาแรงใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นจังหวะเก็งกำไร ตรงนี้ก็ใครที่ ซื้อเมื่อวานเนี้ยก็วันนี้เนี่ยรอขายทำกำไรนะครับ คือสัปดาห์เนี้ยรอ rebound ขึ้นมาแล้วก็หาจังหวะออกนะครับ ส่วนในระยะสั้นเนี่ยผมมองเป็นฟื้นตัวแหละนะครับ แต่ถามว่าภาพระยะกลางเนี่ยยังต้องรอดูต่อนะครับ คือภาพระยะกลาง ยังเอาชัวร์ไม่ได้นะครับว่ามันจะขึ้นต่อตามเดิมหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าภาพระยะกลางเนี่ยให้แนว gap บริเวณนี้ครับ ถ้าอยากให้กลับมาดีเนี่ยก็อยากให้ปิดตรง 1670 หรือว่ามีพวกเครื่องมือต่างๆเนี่ยสะท้อนไปในทางบวกอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับตัว SET Index ระยะสั้น rebound แต่ว่าระยะกลางขอดูต่อนะครับ มาดูหุ้นในMost Active นะครับ Most Active วันนี้KBank สผ.นะครับ BBL AOT ปตท.ขอดูแบงค์เนี่ยแบงค์เมื่อวานที่ผมบอกผมชอบเนี่ยวันนี้ก็ขึ้นมานะครับ BBL KBank อะไรเงี้ยครับ ก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีเลยทีเดียวลุ้นยาวๆได้เลยนะครับสผ.นี่ย่อลงมานะครับก็อย่างที่เตือนไว้นะครับก็คือมันขึ้นใกล้แนวต้านสำคัญ160นะครับแล้วก็เกิดการแต่ว่าสผ.เนี่ยยังถามว่ามันยังมองว่าเป็นการย่อเพื่อพักตัวสะสมกำลังเพื่อพักฐานเฉยๆนะครับเทรนด์ใหญ่สำหรับตัวสผ.ยังเป็นบวกอยู่ก็ช่วงนี้ ระยะสั้นถึงระยะกลางเข้าสู่รอบการพักฐานนะครับ BBL เนี่ยก็มา KBank ครับ AOT ปตทนะครับ ดู AOT หน่อย AOT ยัง sideway ครับ ไม่ได้แบบมีนัยสำคัญขนาดนั้นปตทก็ sideway เช่นเดียวกันนะครับ AOT กับปตท ถ้าจะมาจริงอะถ้ายกเซตนะผมมองว่า กลุ่มแบงก์อะผมยังชอบช่วงนี้ยังชอบกลุ่มแบงก์นะครับ มาดูตัว หุ้นสแกนกันเรากันบ้างนะครับ วันนี้ Breakout PSL ติดล้อINOX นะครับ แล้วก็ Demand Trend ไม่มี Oversold ไม่มี Trend Excel TU นะครับ ตัวนี้ครับ INOX ป่ะเนี่ยถ้าชื่อไม่จะไม่ผิดนะครับ INOX นะครับ คือ ตัวนี้เนี่ย นะครับ มาพร้อมกับ Volume แล้วก็ Breakout เนี่ยขอดูกราฟหน่อยสิ โอ้โฮ All time เกือบ all time high ไม่ใช่สิ มัน เกือบทำ high ใหม่ ไม่ทำ all time high มาพร้อม volume โอ้โฮ volume แน่นมากเลยครับ อย่างงี้ไปต่อครับทรงนี้ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ราคาผันผวนนะครับหุ้นพวกนี้PSL ติดล้อ PSL นี่เจาะเบรกนะ อุ๊ยเบรกแล้วครับ นี่ follow buy ตามได้เลยครับ ใครเล่น PSL ผมตามโมเมนตัมเนี่ย upside เปิดนะครับ PSL จังหวะได้ด้วยตอนนี้เพิ่งเบรกนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ ตัวติดล้อเนี่ยที่บอกไว้ก่อนหน้าเนี่ยครับ คือเนี่ยครับมันเปลี่ยนเทรนด์แล้วแต่เดิมมัน sideway down แต่ตอนนี้มันเข้าสู่รอบ จบรอบ sideway down ดีกว่าเข้าอยู่ที่ว่ามันจะ up trend เลยไหม หรือว่าเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับตัวติดล้อ TradingView มันมีแบรนด์ banner โลโก้อะครับ คือแบบเขาอัปเดตนะมีพวกโลโก้ให้เห็นด้วยนะครับ Panic Sell TU นะครับ โอ้ TU ก็ตั้งแต่มันหลุดเนี่ยครับ 19.3 ไม่ดีครับ ไม่ดีไม่ดี ใครเล่นสั้นๆ พอได้แต่ว่าใครเล่นรอบหลักผมแนะนำให้ชะลอการลงทุนไปก่อน สำหรับตัว TU แต่ Sto กำลังตัดขึ้น RSI Oversold นะ จริงๆอะ ก็ลุ้นได้แหละ แต่ว่ามันเหมาะสำหรับ มันเล่นอย่างเงี้ยเล่นยากครับ คือแบบ ต้องมีวินัยครับ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับสำหรับตัว TU นะครับ ก็นุสานะครับ นุสาโอ้นุสาเบรกแล้วนะ ขึ้นต่อตามแนวโน้มเลยนะครับสำหรับตัวนุสาเนี่ยครับ เบรก เป็นแบบ คล้ายๆแบบสามเหลี่ยมDescending Triangle นะ ไปต่อนะครับสำหรับตัวนุสาก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมยังมองว่า SET Index น่าจะฟื้นตัวนะครับช่วงนี้เข้าสู่รอบการฟื้นตัวนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีในการเทรด สวัสดีครับ